คุณผู้ชมครับเมื่อประมาณช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับหรือว่าเอาไปว่ากลางเดือนกันยายนเนี่ยนะครับข่าวเรื่องการปล่อยตัว iPhone 5 เนี่ยก็มาแรงมากแต่วันนี้เรายังไม่คุยเรื่อง iPhone 5 iPhone 5 เนี่ยพูดแน่นอนแต่วันนี้ขอพูดเรื่อง สำนักของเขาคืนคือไอ้ Apple เนี่ย Apple ของ Steve Jobs เป็น Apple ผลที่แพงที่สุดแพงกว่าผลที่อาดัมกับอีฟแอบกินนะครับในตำนานด้วยแต่ว่า
อืม
Apple ผลนี้อยู่ในปากของปีเตอร์กัน
คุณรู้หรือเปล่าว่าสัญลักษณ์ Apple มันมาจากไหน
จากไหน
จากการที่แอปอาดัมเนี่ยกิน Apple
ที่มันกัดเป็นหนึ่งคำ
ใช่ คือ Apple เนี่ยนะครับ โดย Steve Jobs เนี่ยนะครับเขาคิดถึงไอ้กฎกติกา 2 ข้อที่สำคัญมากของ Steve Jobs เลยนะครับ ข้อที่1นะครับ คือคำว่าคุณต้องโฟกัสและรู้จริงว่าคนเขาต้องการอะไรและใช้มันยังไง ต้องรู้ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่มันจำเป็นมากนะครับคนไทยคือว่าเรามักจะกระทำการโดยการที่เข้าไปทำเลย แต่ไม่ค่อย research ไม่ค่อยหาข้อมูลว่าจริง ๆ แล้วคนก็อยากได้อะไร
อาจารย์ต้องการจะพูดถึง point ของจุดไหนของ Apple
Apple เนี่ยเขาเอาพฤติกรรมเขาหมดเลยเขา survey ว่าคนต้องการอะไรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทุกอย่างที่เราเขา Apple ปล่อยออกมามันโดนใจคนหมด แล้ววิธีการใช้เขาไม่ได้บอกว่าโดนใจคนเฉยๆแต่วิกรรมวิธีในการใช้งานของเขาง่ายสะดวกและทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นอวัยวะอย่างหนึ่งของคน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้น
ว่าในอนาคตคนทุกคนหรืออย่างน้อยคน 80% 90% เนี่ย จะต้องมีสินค้าผลิตภัณฑ์ของ Apple ไว้ในชีวิต
อืมถูกต้อง
คนละหนึ่งชิ้น
เพราะข้อที่ 2 ดอกนี้โดนแน่ๆนะครับ คือบอกว่า first to the market คือเขาจะต้องเป็นคนที่นำเอาไอ้นวัตกรรมใหม่ของเขาเนี่ยนะครับ มาสู่ตลาดเป็นคนแรกเสมอ เพราะฉะนั้น benchmark ตรงนี้มันจะเกิดขึ้น และจะทำให้คนเนี่ยไม่ลังเลในการตัดสินใจเลยว่า ไอ้นี่หนึ่งเชื่อใน Apple อยู่แล้วว่าต้องดี ข้อ 2 มันแปลกจากคนอื่นบ้าง มันมีนวัตกรรมที่สูงมากพอนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจมาทันทีเลย ไอ้ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอะไรครับทฤษฎีของ Michael E. Porter ที่พูดไว้ 3 ข้อนะครับ คือคำว่า focus นะครับ differentiation และ cost leadership คือ focus เนี่ยคุณรู้จักตลาดคุณจริงหรือเปล่า เข้าใจมันที่แค่ไหน คุณต้องลอง search ให้ดี differentiation สร้างความแตกต่างจนเกิดนวัตกรรมที่แตกต่างมากๆนั่นแหละ
ระวังซัมซุงนะครับ
นั่นคือเห็นไหมว่าซัมซุงจริง ๆ แล้วมันขาดข้อนี้คือ first to the market นะครับ
งั้น
และข้อที่ 3 คือคำว่า cost leadership นะ cost leadership ตัวนี้นะคือตัวที่ซัมซุงมาแล้ว cost leadership คือการที่จะทำให้สินค้าของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงจนกระทั่งราคามันต่ำแล้วสู้ราคากันได้ การที่เป็น first to the market กับคำว่า cost leadership มันมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบกัน เพราะฉะนั้นซัมซุงเนี่ยนะครับ โดยที่ตามมาช้าๆนิดนึงนะครับ บวกกับ Android หน่อยเนี่ยจึงทำให้ราคามันต่ำลงมาได้ เกมนี้น่าสนใจครับ
ทำไมสองตัวนี้ไม่เล่นกับเรื่องของ emotional marketing เลยอ่ะทำไมไปเล่นกับเรื่องของฟังก์ชัน
Emotional นะครับ emotional อันหนึงหนักไปที่ฟังก์ชันหรือตัวโปรแกรมของมันนะครับ emotional อีกอันหนึงมันหนักอยู่ที่ค่าใช้จ่ายของคุณและ cost
งั้นจบตรงนี้เลยผมขอถามผู้เชี่ยวชาญอย่างปีเตอร์กันว่า
อืม
ถ้าอาจารย์ปีเตอร์กันเลือกผลิตภัณฑ์ของพวก Apple ได้สักอันหนึ่งระหว่าง iPad iPhone แล้วมีอะไรอีกนะ iPad iPhone
MacBook
MacBook อ่ะเอาเป็น iPad กับ iPhone เนี่ย ถ้าเป็นสองตัวนี้ อาจารย์เลือกอะไร ผมเลือกแล้วเหมือนกัน ถ้าเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ
ระหว่าง iPad กับ iPhone
เลือกทั้งคู่เลย
เลือกทั้งคู่
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีมัลติซิม <laughs>
ผมเลือก I love you ครับ